ธรรมวุโธวาท หลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2568 มันต้องมีอนุโลม มันต้องมีปฏิโลม เราไม่เคยใช้คำว่าปฏิโลมเลย มีแต่อนุโลมร่ำไป เมื่อมาเห็นธรรมแล้วเราก็หนีธรรม มาเห็นความแก่มาเห็นความเจ็บไข้ได้พยาธิมาเห็นความที่จะแตกดับ เพียงแต่เรามาเห็นมันเฉยๆ เราก็กลัวมันจะแตกจะดับไปเสียแล้ว ในเมื่อเรามาแสวงหาโมกขธรรม พอเรามาถึงธรรมเราจะไปหยุดได้ยังไง เมื่อเรามาเห็นแล้ว เราก็ต้องพิจารณาให้มันขาดไปเลย
เพราะมันมีขาที่มันถึงได้ปวดท่านก็ตัดเลย ตัดขาออก มันปวดตรงไหนก็ตัดตรงนั้น มันปวดก็ดีกว่ามันไม่ปวด มันจะได้รู้จักว่ามันยังมีขาอยู่ มันก็เป็นเหตุที่จะทำปฏิภาคนิมิตได้นะ มันปวดตรงไหนปวดน่องก็ตัด เอาน่องไปวางไว้ข้างทาง ปวดหัวขึ้นมาถึงหัวเข่าก็ตัดหัวเข่าเปิดมาถึงเอวก็ตัดเอว ปวดมาถึงหัวใจก็ผ่าหัวใจดู พอไปเห็นหัวใจแล้วก็หาย ก็เรียกว่าปฏิภาคนิมิต อันนี้เรามาถึงธรรมแล้วหนีธรรม หลวงปู่ชอบท่านว่าโอ้เราสมเพศเวทนากับพระหัสดง กับพระถูดง มาตั้งใจจะมาแสวงหาโมกขธรรม แต่พอมาเห็นทุกขังอริยสัจจัง ไปก่อนแล้ว หนีกลางคืนก็ยังมีเลย เคยเห็นทั้งนั้นอยู่ถ้ำขามอยู่ที่ไหน หนีกลางคืน อยู่ที่วัดอุดม อยู่ที่ถ้ำขามอยู่ที่วัดเวนี้ก็มีหนีกลางคืน เป็นโอกาสดี เราจะหาโอกาสอย่างนี้หายากอยู่ สถานที่ที่เป็นสัปปายะ ก็ไม่ได้หาง่ายเท่าไหร่นะ สถานที่ที่เป็นสัปปายะ เราออกจากที่นี่ไป ไปพักที่ไหนก็ตาม ใน ตั้งแต่ วัดกุลสุวรรณ วัดหลวงปู่สงวน วัดอะไรต่ออะไรต่างๆที่เราเคยไปพักแถวนี้ เข้าไปถึงวัดป่ามณีการ ไปถึงมูลนิธิหลวงปู่มั่น ไปถึงบ้าน โยม ที่ทำที่พักให้ มีเงียบหน่อยก็ไปพักในโรงแรมในโรงพยาบาล พอเราปิดห้องทั้งวัน ไปพักอยู่โรงพยาบาลพระมงกุฎ ไปพักอยู่ที่โรงพยาบาลกลาง เอ๊ะโรงพยาบาลอะไรวะ อยู่หลังโรงแรมดุสิต จำไม่ได้ไม่รู้ชื่อโรงพยาบาลอะไร ไปพักอยู่นั้นเป็นหลายอาทิตย์อยู่ โรงพยาบาลหลัง โรงแรมดุสิต ติดกันกับโรงแรมดุสิต ไม่รู้ชื่อโรงพยาบาลอะไร แล้วก็โรงพยาบาลแพทย์ปัญญาโรงพยาบาล ภูมิพล ก็อยู่โรงพยาบาลนะมันเงียบอยู่หรอกเพราะว่าเราปิด ห้องตลอด ปิดกระจกตลอดไม่ได้เปิดกระจก มันก็ไม่มีเสียงอย่างอื่น แต่ถ้าไปพักตามวัดบัดนี้ อย่างวัดหลวงปู่เจี๊ยะวัดอะไรที่ไหนต่างๆไปทั่วอีสาน ไปทั่วภาคเหนือ ไม่มีวัดที่มันจะ มีอยู่ที่อำเภอวานอน วัด ป่าสัก อันนั้นนะเงียบหน่อยตอนหัวค่ำแต่พอตอนดึกมาบัดนี้ 3-4 ทุ่มไปแล้วบัดนี้ 4-5 ทุ่มไปแล้วบัดนี้ เสียงดนตรีมาอีกอะ ดนตรีอยู่ไกลๆเสียงมันมา แต่เสียงบริเวณรอบบ้านไม่มี อย่างที่วัดอุดมนี่ก็ ไก่ขันตั้งแต่วันที่ 31 ไปจนถึงวันที่ 1 ขันไม่มีหยุดเลย วัดอุดม ไม่ว่ากลางคืนไม่ว่ากลางวันไก่มันจะขันอยู่ตลอดเพราะไก่เป็นล้านๆตัว ไก่ป่า ไก่นี้เป็นล้าน มีอยู่ทุกต้นไม้ เดินไปนี่ต้องเอาผ้า ปูนั่งปกหัวไว้ ถ้ามันขี้มาใส่ผมนอนอยู่บนต้นไม้ ที่วัดอุดม ฉะนั้นสถานที่ที่เป็นสัปปายะ ก่อนอื่นก็คือบุคคลสัปปายะ เสนาสัปปายะ อากาศสัปปายะ อาหารสัปปายะ อาหารทุกวันนี้ก็ หาทานได้ยาก ในการที่มันจะมาสนับสนุนในการปฏิบัติ บุคคลสัปปายะ ต่างคนก็ต่างมีความสงบ ไม่มี ความฟุ้งเฟ้อเห่อเหิม ต่างคนก็ต่างเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน ต่างคนก็ต่างมาสร้าง เพื่อจะข้ามวัฏฏะด้วยกัน นี่ความแตกต่าง มาช่วยกันถ่อช่วยกันพาย เพื่อจะข้ามวัฏฏะ เพื่อจะข้ามน้ำห้วงน้ำอันกว้างใหญ่ ช่วยกันถ่อช่วยกันพาย คนถ่อก็ถ่อคนพายก็พาย แต่ถ้าไม่มีคนเอาขาล่าน้ำนี่ก็ พอทำเนาอยู่หรอก แต่ถ้ามันมีคนเอาขาหย่อนลงไปในน้ำเล่นน้ำแบบนี้ อันนี้แหละคือปัญหาละบัดนี้ มันรู้อยู่แก่ใจ แต่ละคน มีความตั้งใจ ที่จะถ่อจะพาย หรือมีความตั้งใจที่จะเอาขาล่าน้ำ อันนี้รู้อยู่แก่ใจแต่ละคน ถ้าเราตั้งใจที่จะถ่อจะพาย มันก็ไม่หนัก คนคัดท้ายก็ไม่หนัก คนคัดหัวเรือก็ไม่หนัก แต่บัดนี้มันหนักที่คนเอาขาล่าน้ำ ตัวอย่าง ฉะนั้นการทำงานในพระศาสนานะ ในฐานะที่เป็นบริษัทสี่ด้วยกัน มันไปเข้ากับคำสอนของผู้เจ้า ไม่มีใครที่จะมาทำลายศาสนาของเราตถาคตได้ นอกจากบริษัทสี่นั่น ไม่มีใครที่จะมาทำความเจริญรุ่งเรืองให้ศาสนาพระตถาคตได้ นอกจากบริษัทสี่นั่น มาคิดดู ผู้ที่จะให้ความเจริญรุ่งเรือง ก็คือบริษัทสี่ ผู้ที่จะมาทำลายพระพุทธศาสนาก็คือบริษัทสี่ ก็เหมือนกับว่าถ่อกันไปพายกันไป แต่อีกคนหนึ่งเอาขาล่าน้ำนี่ บัดนี้เรือมันก็จะจมทั้งเรือ มันไปไม่ได้ มันก็จะจม หรือมาฟันกาบเรือเล่น ฉะนั้นถึงว่าผู้ประพฤติธรรม ที่จะให้สมควรกระทำ เมื่อมาเห็นธรรม แล้วเราก็หนีธรรม มาเห็นความแก่ มาเห็นความเจ็บไข้ได้พยาธิ มาเห็นความที่จะแตกดับ เพียงแต่เรามาเห็นมันเฉยๆ เราก็กลัวมันจะแตกจะดับไปเสียแล้วบัดนี้ ในเมื่อเรามาแสวงหาโมกขธรรม พอเรามาถึงธรรม เราจะไปหยุดได้ยังไง เมื่อเรามาเห็นแล้วเราก็ต้องมาพิจารณาให้มันขาดไปเลย มาเห็นร่างกายมันเป็นทุกข์ ร่างกายมันมีเวทนา เมื่อมันมีเวทนา แล้วเราไปโอตามมัน แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นมา พอเราไปตามมัน เราก็ไปเข้าข่ายกับพญามาร ฉะนั้นทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสมาตั้งฐานทัพอยู่ในหัวใจของเราบัดนี้ มันก็ธรรมดาแหละ มันเป็นความเป็นธรรมดาแล้ว เราแทนที่เราจะข้ามเวทนา เพราะมันเป็นสมบัติของเรารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เป็นสมบัติของเรามีมาแต่เกิด แล้วทำไมมันมากระเพื่อมในเวลานี้ มันก็พยายามดึงเราไม่ให้เราปฏิบัติ ไม่ให้เราฟังเทศน์ฟังธรรมไม่ให้เรา เดินจงกรมก็ไม่ได้นั่งสมาธิก็ไม่ได้โหมันความมันแก่มันชราภาพมันอะไรต่ออะไรสารพัดเรื่อง แต่แท้ที่จริง ความแก่มันก็มีอยู่กับเรามาดั้งเดิม ความเจ็บไข้ได้พยาธิมันก็มีอยู่กับเรามาดั้งเดิม แต่ เมื่อก่อนทำไมมันไม่มีปัญหา นับวันมันมีปัญหามากขึ้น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  เพราะมันจะชักนำเราให้ไปหาอบาย นี่คือวิธีการคิดของพญามาร พญามารมันมีหลายปริญญานะ พญามารมันเป็นด็อกเตอร์มันเป็น ปริญญาเอกปริญญาโทปริญญา นุ่นธรรมดาเมื่อไหร่พญามาร กิเลสมันธรรมดาเมื่อไหร่กิเลสมันก็ฉลาด กว่าสติปัญญาของเราอีกนั่น สติปัญญาของเราเนี่ยยังไม่ทันกับเหตุการณ์ของกิเลสเลยมันมาหลอก ทุกรูปแบบ มันมาหลอกให้เราเลิกการทำสมาธิภาวนาเห็นไหม มันมาหลอกให้เราไม่เดินจงกรมไม่ทำสมาธิไม่อะไรต่ออะไร นอนพักให้สบาย แต่ที่จริงแล้วมันใช่มันไม่ใช่ทั้งนั้น ว่าอยู่ให้มันสบาย แต่ที่ว่าอยู่สบายมันสบายจริงไหมไม่ใช่มันฟุ้งซ่าน ไม่ใช่มันหดหู่ ไม่ใช่มันน้อยเนื้อต่ำใจ นั่น เห็นไหมมันเอาเราทุกรูปแบบ กิเลส ก็ฟังแต่ดูชื่อที่ว่ากิเลส1,500ตัณหา108ไม่ได้คำว่าตัณหา คือหามาแล้วมันก็มาตันตัวเอง แค่นั้นหาแล้วมาปิดทางตัวเอง ฉะนั้นวิธีการคิดในทางพุทธศาสนา ต้องมีอนุโลมต้องมีปฏิโลม วันนี้เรามีแต่ปฏิโลมล่ำไปอะนี่ เราไม่เคยคิดถึงเรื่อง ปฏิโลมเลย มีแต่อนุโลม วันนี้อนุโลมไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงว่ากันใหม่ เดี๋ยวบ่ายนี้ก็อนุโลมไปก่อนเดี๋ยวเย็นๆถึงทำ แต่พอเย็นๆมามันบอกว่าโอ้เย็นๆนี้อนุโลมไปก่อน ตอน ดึกถึงทำ พอมาตอนดึกมันก็บอกว่าอนุโลมไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตื่นขึ้นมาแล้วถึงมาทำ พอตื่นขึ้นมาก็ ไม่ทัน มันบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวสายๆกินข้าวเสร็จแล้วถึงมาทำนั่น พอกินข้าวเสร็จไปนู่นไปนี่ไปนี่ไปนู่นลืมไปแล้ว เดี๋ยวก็บ่ายๆถึงมาทำนั่น ฉะนั้นกิเลสมันมีรูปแบบต่างๆที่มันมาจัดการกับตัวของเรามาซ้ำๆซากๆมาหลายภพหลายชาติ ไม่ใช่ชาตินี้เป็นชาติ แรกที่ไหนที่กิเลสมาจัดการตัวเรา มันมาเป็นผู้บงการตัวเรามันมาแล้วกี่ภพกี่ชาติ ฉะนั้น พอถึงเวลาที่เราจะต้อง จัดการกับมัน เราต้องข้ามเวทนาให้ได้ ทนต่อความเจ็บปวด มันจะเจ็บไปถึงไหนมันจะปวดไปถึงไหนก็ลองดูที่ว่า มันจะแตกจะดับไหม ถ้าเราเดินหรือเรายืนหรือเรานั่งหรือเรานอน มันจะแตกจะดับไหม ร่างกายของเราเนี่ยลองดู อันนี้เราไม่ยอมลองพอเห็นธรรมะแล้วก็หนี พอมีเวทนานี้ๆหน่อยๆแล้วก็ไป เดี๋ยวก็ไปนู่นไปนี่ไปนี่ไปนู่นก็หมดวัน แต่ที่มันหมดวันไม่มีปัญหาหรอกแต่มันเอาชีวิตเราไปด้วย มันเอาอายุของเราลงไปด้วย มันหมดไปวันหนึ่งก็คืออายุของเราหมดไปวันหนึ่ง พอมันหมดไปปีหนึ่งพศหนึ่งก็หมดไปอีกปีหนึ่งนั่น สุดท้ายมาปีทั้งปีไม่ได้ทำอะไรเลย ปีทั้งปีเดือนทั้งเดือนไม่ได้ทำอะไรเลย มีแต่มาสะสมกิเลส มีแต่มาสะสมทิฏฐิมานะ มีแต่มาสะสมอวิชชานั่น เห็นไหมวิธีการคิดของมันกิเลส มันมาตั้งฐานทัพอยู่ในหัวใจของเรานี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เราไม่รู้เลย ว่ากิเลสมาตั้งฐานทัพอยู่ในหัวใจของเรานี้ ไปแตะอะไรมันไม่ได้เลยแหละ ในร่างกายนี้ไปแตะไม่ได้เลยเพราะมันเป็นเจ้าของร่างกายกิเลส มันเป็นเจ้าของมันเป็นอำนาจมันมีอำนาจเหนือกว่าเราทั้งหมด มันถึงได้นำพาเราตกอบายภูมิมาแล้ว ซ้ำๆซากๆนับภพนับชาติไม่ได้ที่เราตกอบายภูมิ เรียกว่าเป็นอเนกชานะ ฉะนั้นเรายังจะต้องตกอยู่ในอำนาจของมันอีกต่อไป ช้านานเท่าไหร่ยังไม่รู้ ฉะนั้นถึงว่าผู้ประพฤติธรรมที่จะทำให้มันสมควรกับธรรม มันต้องมี อนุโลมมันต้องมีปฏิโลม เราไม่เคยใช้คำว่าปฏิโลมเลยมีแต่อนุโลมล่ำไป
ขอเชิญศิษยานุศิษย์ร่วมถวายมุทิตาสักการะ อายุวัฒนมงคลครบรอบ 80 ปี ของหลวงปู่สาคร ธัมมวุโธ ในวันที่ 17 ถึง 20 ตุลาคม 2568 ณ อาคารเวฬุวันคิลานุปัฏฐาก วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีสมทบทุนโครงการกุฏิชีวาภิบาลและอาคารศูนย์ฝึกอบรมเวฬุวันคิลานุปัฏฐาก ณ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ตั้งองค์กฐินในวันที่ 1 พฤศจิกายน เวลา 19 นาฬิกา และทำพิธีทอดกฐินในวันที่ 2 พฤศจิกายน 2568 เวลา 10 นาฬิกา ร่วมทำบุญถวายปัจจัยสนับสนุน โครงการของหลวงปู่สาคร ธรรมวุโธได้ที่ ธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิ เลขที่บัญชี 718 0 317 07 1